มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะครับ พี่น้องครับ ยกสะดุ้งหรือว่ายกยอนะครับ สิหมานหรือบ่หมานจังใดเฮามาชมกันนะครับ โอ้ นั่นบ่ครับที่ได้ครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสิได้หรือบ่ได้สิหมานหรือบ่หมานก็มาลุ้นกันครับ ปึ๊บน่านโอ้ได้อยู่ตัวนี่ ถือกอยู่ถือกอยู่ โอ้นี่วิธีการเอาของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ปลาขาวบ่ครับเนี่ย ปลาขาว โอ้เข้าท่าตัวละพี่น้องนั่นบ่ครับได้หลายเนาะ อยู่ในหันถือว่าหลายอยู่ได้นี่
มาเครื่องชั่วโมงจ้ะนี่
โอ้พูดน่ะ ขนาดมาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ พี่น้องครับ อันนี้บ้านแถวแถวบ้านหยังครับแถวนี้
บ้านพี่ไม้จ้ะ
บ้านพี่ไม้บ่ตำบลหยังครับเนี่ย
ตำบลพี่ไม้ปางกู
บ้านพี่ไม้ตำบลพี่ไม้อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้า
โอ้นี่บ่อยู่ใกล้ๆเนาะใกล้ๆปรางค์กู่เนาะใกล้ๆสามแยกสี่แยกไฟแดงนี่เนาะ
หากินใกล้บ้าน
เอามาชมกันครับพี่น้องครับหมานได้บ่หมานนั่นโอ้ถือสุดตาบาทนี่บาทนี่แบบนี้ก็ได้หลายกันเนาะ
จ้า
มีทุกตาครับพี่น้องครับหมานแห้งครับ โทษ เอาผักกระเดิดบ่เอาบ่ เอาเบิ่นหยังมันบ่แซ่บบ่ เอาแต่ปลาขาวบ่ครับ อ๋อเพิ่นบ่เอาปลากระเดิดเพิ่นปล่อยไป เออเขาทาครับพี่น้องครับ วิถีชาวบ้านนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ อยู่ในริมทาง อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง บาทนี้ได้สองตัวบาทนี้